ว่าฝันแต่มุดน้ำ
เอาไปยิ้มใส่ตาอย่างกระดอกกระเดียวมิ้ว
ไปฟัน
ผมยิ้มใส่อันที่บ่แมนก็เนาะ
ไปฟันแต่มุดแต่น้ำ
ว่าดีตาเกตแล้วบ่
ฝันแต่มุดแต่ได้
ว่าดีแล้วบ่
มุดน้ำอย่างเดียวค่อยกลายฟัน
หัวหลายที่
โอ้บ่ได้ว่าดีตาเกตจ้าตาเกตเห็ดลองเด้
ฟัน
เนี่ย นี่ดื้อนะน้องมิ้ว ที่เขาดื้อไปอยู่หนทางรถนะ เห็นแล้ว นายอย่าดื้อป่ะเนี่ยเหรอ
ถามผู้จ่าเป็นบ่ อีผู้เอาบ่ถามผู้จ่าตะเกตที่เอาหัวป้านตัด ผู้จ่าไหม ผู้จ่าไหม
สี่สูตรกับนี่นะมือเช้าเนี่ย ออกบทร้อนบ่หายนะ
จ้ะ
ตายบทบ่10 บาท
ติ้ง
มันจะ 20 บาทกันอย่างว่า
บอก เอาแต่15
20 บาทหลายกันห้านขอ
15เดี๋ยวเอาข้างล่าง
หลวงพ่อรักษากี่คาบนะคะพ่อเกศ
34ครับ
เอาว่าเห็น
ตอนนี้เหลือกี่คาบแล้วคะ
ตอนนี้
โอ้
1 4 5 นะ
หลวงพี่มารักษาประมาณ
โมเมน 15นะ
วันที่20
จ้ะ
4 5นะ
วันที่20ธันวา
บอกเขาอยากเป็นติ๊กเกอร์
20ธันวา ต้องไปเช็คดูว่า
เอามานับใครก็ได้15หน่วย
หักวันพระ หักวันอังคาร
0จ้ะ
หักวันหยุด
จนถึงวันที่วันนี้วันที
ไวซื้อวะ
60 เขาก็มา
่
ใช่
ขาย
17
เอาเราเมอิมคือไข่60
อ่านว่า
มกรา
ว่านะ
ไวซื้อ40กับ50 04 40ยังไม่ได้ซื้อเรียกว่าตา
ประมาณ10กว่าคาบได้มั้งเนี่ย
เมอิม
17-18 คาบได้ไหมลูกพี่
ซื้อให้ สามีเขาเสียกันแล้วเนาะ
ประมาณนั้นน่ะ
บอกเบอร์โทรเข้ามาแล้ว
บอก
ได้เบอร์โทรเข้ามา
ท่านเป็นมา18 ปีแล้วเนี่ย
ซื้อให้ก็ได้
18 ปีนะ
ให้เบอร์มัน
รีดรักษาบำบัด ประมาณ 18-19 วันเลยแหละ ได้ เนื้อขึ้นมาเยอะเลย
เอาโทรศัพท์นี้ไปเปลี่ยนเขาบริษัทนั้น
จากกำไม่ได้ก็กำได้จากยกไม่ได้ก็
โหมานะ
โอ้ไปเปลี่ยนอย่างดีๆอยู่นะ
ยกได้ วันนั้น
แก้วน่ะเนี่ย
ไปหาท่านที่วัดน่ะนาทิก
เขาจะยึดแล้ว
ท่านยกกระติกน้ำมานะ
แบบนี้เขาจะยึดแล้วเขายึดขึ้นหมดแล้ว
ติกน้ำเต็มเลยนะ
เขาเอาคืนเลย
เพื่อเอามาให้ครับ
โอ้
เขาเอาให้ใช้3 ปี4
ข้าพเจ้าได้ดื่ม
ปีแล้ว
ข้าพเจ้าบอกว่า
แม่หมด
หลวงพี่ไม่ต้องยกหรอก
ค่อยจะไปเอากันไปกันนี่นะ
ท่านก็พยายามยกมาแต่ท่านยกได้อะเราดีใจมาก ที่เรารักษาท่าน
เอา ไปโหไปแล้วเขาจะมาเป็น
ให้ท่านน่ะ
อบตให้เขา
มีชีวิตใหม่มีแขนใหม่ โดยที่ไม่เคยกำได้
ไม่ได้เสียเงินปีนี้นะ
ยกได้อะนะ
ไม่หันประตู
ท่านก็ยกได้กำได้
ปีนี้เอาอยู่
จากไม่มีแต่หนังหุ้มกระดูกไม่มีเนื้อนะ
แต่ตัวโหไปเนี่ยจะขายเขาให้เขามา
ตอนนี้แกมีเนื้อมา
อบตฮะ
นะครับเริ่มมีเนื้อขึ้นมาแล้วตอนนี้
ตกไว้บ้านน้อยไง
นะครับ รักษาเป็นมา18 ปีครับ ไม่เคยยกอะไรได้เลยแม้อย่าว่าแต่น้ำกระติกหนึ่งมีน้ำแข็งด้วยเลย เต็มๆเลยนะ ปอได้ปักอ่ะปอได้ปัก ท่านยังยกไม่ได้เลย นะครับเนี่ย
เอาไปไว้ไป
วันนี้ท่านก็โอเคแล้วนะครับเริ่มโอแล้ว แต่การรักษามันต้องใช้เวลา เป็นอัมพาตแขนอยู่ข้างหนึ่งเลยอ่ะเป็นอัมพาตทั้งตัวเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งตัวเนี่ยมันต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่ามา 3-4 วัน10 วันคุณจะดีได้ มันต้องใช้เวลาเยอะ นะครับ ถ้าจะมาแบบวันสองวันดีขึ้นผม ไม่ใช่ด็อกเตอร์ ผมไม่ได้เรียนผมจบป.2 และผมก็ไม่ใช่หมอใหญ่แต่หมอใหญ่เขาเรียนมาแท้ๆเนี่ยเขายังใช้เวลาในการรักษาเลย นะไม่ใช่ว่าเรารักษาเส้นเอ็นได้บอกว่าตัวเองเป็นเทวดา คุณแอบอ้างหรือเปล่า แต่ผมไม่แอบอ้างนะครับการรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตนะ หรือ หูตึง ไมเกรนตาฟางหมอนรองกระดูกเสื่อมหรือปวดกระดูก ปวดเข้าไปในกระดูกลึกๆนะ โดยที่ว่า คุณหมอเช็คอะไรก็ไม่เจอเช็คแล้วก็ปกติหมดทุกอย่างแต่คนไข้ปวดนะ สมัยโบราณเขาเรียกว่าพากินสันไข้ข้อ พากินสันไข้ข้อเนี่ยมันจะปวดตั้งแต่เอวสะโพกขาโต้ใหญ่ขาโต้เล็กเหมือนเขาสว่านเจาะ ข้าพเจ้ารักษาครับแต่ต้องใช้เวลาไม่ใช่คุณมาวันเดียวคุณหายเลยไม่ใช่ครับ มันต้องใช้เวลานะครับคุณอย่าไปเชื่อเลยคนที่ว่าแอบอ้างเป็นเทวดาว่า รักษา อัมพฤกษ์อัมพาต นะ1 ถึง 10 วัน1 ถึง 15 วันหาย อย่าไปเชื่อเลยครับ นะครับ มันไม่ใช่ครับขนาดด็อกเตอร์ หรือคุณหมอใหญ่หรือเขาแบบ จิตแพทย์ เขาเรียนมาแท้ๆก็ยังใช้เวลาเป็นเดือนบางคนเป็นปี คุณน่ะแค่บีบเส้นแค่นั้น จะไม่เป็นผู้วิเศษมันไม่ใช่ นะครับแต่ถ้ายังไง อยากจะลองดูนะครับ ท่านเคยมารักษากับ หมออยู่อำเภอภูหลวงครั้งหนึ่งแล้วก็ลองมารักษากับ พ่อเกตคนคิดเส้นเอ็นพิการอยู่อำเภอภูหลวงเหมือนกันละครับ อยู่บ้านทรัพย์เจริญ หมู่2ตำบลห้วยอีเสียด ตำบลห้วยอีเสียดนะครับ ทรัพย์เจริญหมู่2ตำบลห้วยอีเสียดอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย เบอร์โทรมีครับ อยู่ที่ เน็ตนี่แหละครับเบอร์โทรมีนะครับ ท่านเคยมารักษาแล้วอัมพฤกษ์อัมพาตท่านไม่ดีขึ้น นะครับท่านเคยมารักษากับ หมอดังคนหนึ่งอยู่ภูหลวงนะครับ ไม่ดีขึ้น ลองมารักษากับพ่อเกศคนคิดเส้นเอ็นพิการนะครับ อยู่ใกล้ๆกันแหละครับ นะครับ อยู่ใกล้ๆกัน เพราะว่าอยู่อำเภอเดียวกันอำเภอภูหลวงนะครับ ตอนนี้รักษาอยู่ที่บ้านทรัพย์เจริญหมู่2ตำบลห้วยยี่เสียดอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ ลองมารักษาดู พระองค์นี้เป็นพระรูปหรือบ้านท่านอยู่ฉะเชิงเทรานะครับเนี่ย นะครับ อยู่ฉะเชิงเทราท่านมารักษา ท่านก็ดีขึ้นนะครับ จากแขนยกไม่ได้ยกได้นะครับ ยกไม่ได้อยู่18 ปีครับ ตอนนี้ท่านยกได้แล้ว แต่ ขอประกาศเลยนะครับ ให้รู้ทั่วกันทุกองค์ ทุกวัด ทุกจังหวัด ทุกอำเภอนะครับ ทุกหมู่บ้าน ทุกตำบล พระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์นะครับ รักษาไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ปวดหัวไมเกรนหูตึงนิมนต์ครับนิมนต์มารักษาฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ จะไม่เรียกร้องแม้แต่สลึงเดียวนะครับ ยกเว้นท่าน ให้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าถึงจะเอา นี่คือยกเว้นนะครับ ไม่ใช่อยากได้ แต่ถ้าท่านให้ข้าพเจ้าก็เอาครับ นะครับ แต่ถ้าไม่ให้ก็ตามที่บอกว่าพระภิกษุสงฆ์รักษาไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นิมนต์ทุกรูปนะครับ ที่เป็นไมเกรนหูตึง ปวดหัวเข่า หมอนรองกระดูกเสื่อม นะครับ หรือ กรดไหลย้อน ถามว่ารักษาหายไหม ไม่รู้หายไม่หายครับ แต่ว่ารักษาได้ก็ลองมารักษาดูเอา มันเป็น รักษาไอ้ทางเลือก มันเป็นทางเลือกตั้งแต่
คนรำคาญ
บรรพบุรุษเรานะครับ
อย่ามองมันดีกว่า
ขอนมัสการครับทุกองค์นะครับ ขอนิมนต์มารักษานะครับ และก็
ไม่ใส่ต้องใส่ถุงเท้า
ญาติพี่น้อง ประชาชนคนไทยด้วยกันนะครับ ผมขอเตือนนะครับ อย่าได้เชื่อ คนที่แอบอ้างตัวเอง เป็นเทวะเทวาเป็นเทวดาเห็นไหมครับ ออกข่าวไอ้เดือนก่อนเนี้ย ที่ว่าคนสวยๆก็ เอาไปลงไอ้ หน้าท้อง ก็จนเป็นออกข่าวจนได้จับหมอนะครับ นั่นแหละครับ อย่าเชื่อคนมักง่ายครับ ที่นี่นี่รักษาอย่างนี้ครับโล่งๆอย่างนี้แหละครับ โล่งๆนี่ก็คนนั่งนะครับเนี่ยตรงนี้ก็คนนั่ง เนี่ย ตอนนี้ โรครูมาตอยด์ท่านเป็นยังไงบ้างดีขึ้นยัง
ดีขึ้นเยอะนะครับ
ครับ แล้วการรักษาเนี่ยท่านมากี่วันล่ะถึงจะดีอ่ะ
ประมาณ99 วันนี้
ครับรูมาตอยด์นะครับโรครูมาตอยด์99 วันกำหนดพ่อเกศเขาให้กี่วันล่ะ
150 คาบ
150 คาบเนี่ย รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะครับ
แต่ก่อนใช้ไม้กระเท้าไหมเนี่ย
ใช้ไม้แต่ก่อนใช้ไม้ค้ำ
ไม้ค้ำสองตัว
ครับไม้ค้ำ
แล้วตอนนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับเดินตัวเปล่าได้
อยากจะบอก ญาติพี่น้องนามสกุลเดียวกันไหมว่าอยากให้เขามารักษา
อยากให้มารักษาอยู่
อันพ่อเกศก็ไม่ใช่คนเห็นเกียรตัวเห็นแก่เงินอะไรหรอก
ครับ
นะครับ
อย่าดึงอะไร
ลองบอกเลยครับว่านามสกุลของท่านเนี่ยอยากให้ใครอยากให้ชวนมาว่าท่านเนี่ยชื่ออะไรนามสกุลอะไร
อยากให้ พี่ชายมานะนามสกุลบำรุงทศนะ
บำคุณทศ นะครับอยากให้พี่ชายนามชื่ออะไร
ชื่อน้อยครับชื่อน้อย
น้อยชื่อเล่นชื่อน้อยชื่อจริงแหละ
คือวินัยบำรุงทศ
โอ้วินัยบำคุณทศและก็ญาติพี่น้อง เมืองคนทั้งเมืองไทยเนี่ย ที่ท่านเห็นข้าพเจ้ารักษาโดยที่ไม่ได้แอบอ้างเนี่ย แล้ว ท่านอยากให้คนไทยมารักษาที่นี่ไหม
อยากให้มาทุกคนที่คนที่เป็นเจ็บเป็น
หนูถ่ายไปไหนลูก
ถ่าย
เอาป่าอ้อย
อยากให้คนไทย มารักษาไหม
อยากครับอยากให้มา
นายเชิญชวนยังไงเชิญชวนตั้งแต่ท่านมารักษาวันแรกท่านเห็นอะไรบ้าง ที่นี่
ตั้งแต่มาวันแรกก็ ตั้งแต่มารักษาก็เห็นคนเดินได้คนอุ้มลงรถก็เดินได้
คนอัมพาตนะ คนอัมพาตเดินได้
มาพาดเดินได้ เห็นกับตาผมนี่แหละ
บ้านไหนบ้างนะ
มีอยู่เมืองเลยครับ
เมืองเลย นะครับ พระรูปหนึ่งอุ้มลงมา
ครับมีผู้หญิงกับผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงอุ้มลงมาก็เดินได้
เดินได้อันนั้นเขาเรียกอัมพาตเนาะ
ครับ
แต่มันต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าวันเดียววิ่งเลยไม่ใช่เนาะ
ครับ
ครับขอขอบคุณครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็5 วันเดินได้รักษา
กี่วันนะ
5 วัน
ท่านไม่ได้พูดมดเท็จนะ
ครับ
ข้าพเจ้าเป็นคนรักษาข้าพเจ้ายังไม่ได้พูดเลย
เห็นกับตาครับ
โอ้อ้าวงั้นท่านพูด อ้าว มีอะไรก็ไปติดต่อท่านได้
ครับ
ท่านอยู่บ้านไหนอ่ะ
อยู่ หลังโรงพยาบาลอยู่เมืองเลยนะ
ไม่ตัวท่านเองอยู่ที่ไหนบ้านอะไร
ผมอยู่ตอนนี้มาอยู่หนองหินอยู่บ้านแฟนครับ
อ๋อบ้านเลขที่อะไรท่าน
บ้านเลขที่335ครับ
บ้านน้องหิน
ครับอยู่หนองหินหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งเนาะ
ครับ
ครับเนี่ยมาถ้าอะไรก็ ติดต่อได้เลยครับไปทาง ที่อยู่เลยครับ เนาะ เอาขอขอบคุณครับนาทิกสวัสดีครับ